กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลเต็ม10นะครับ วันนี้ผมหยิบยกเอาฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับมาวิเคราะห์เจาะลึกให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับทั้งหมด3คู่นะครับผมก่อนอื่นที่จะไปฟังรายละเอียดต่างๆนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องบอลเต็ม10ด้วยละกันนะครับสำหรับใครที่ลืมว่าจะเข้ามาดูช่องผมอย่างไรให้เข้าไปที่ YouTube หรือว่า Google นะครับพิมพ์คำว่าบอลเต็ม10ก็จะเจอช่องของผมเด้งขึ้นมาในหน้าแรกเลยนะครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับเวลา 18:30 น.นะครับ เป็นลีดยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับผมลีดนั้นอยู่อันดับ 11 ของตารางนะครับมี 47 คะแนนนะครับก็ ไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับสำหรับฤดูกาลนี้ แล้วก็ส่วนตัวผู้เล่นนั้นก็ค่อนข้างจะครบนะครับก็นัดนี้ก็จะได้เลียมคูเปอร์กลับมานะครับพ้นโทษแบนกลับมาในนัดนี้ก่อนนอกนั้นตัวผู้เล่นก็ครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นลุคแอลลิงนะครับยอรินเต้เลียมคูเปอร์ออริโอสกี้นะครับโพเวดาสจวตดักลาสไทเลอร์โรเบิร์ตแจ็คแฮริสันแพทริกแบมฟอร์ดก็พร้อมลงสนามทั้งหมดนะครับก็จะมาในระบบ 4-1-4-1 ที่เขาใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับผม 5 นัดหลังสุดของลีดนั้นชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ ล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับไบรตัน 2-0 แต่ผลงานโดยรวมถือว่าโอเคนะครับก็มีมาสะดุดนัดล่าสุดเองนะครับแล้วก็ขุมกำลังก็โอเคนะครับดูรู้สึกว่าน่าจะต่อกรกับสเปอร์ได้ค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่แล้วกันนะครับสำหรับนัดนี้ ส่วนทางฝั่งของสเปอร์นะครับตอนนี้ฟอร์มก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับแกเรตเบลนะครับนัดล่าสุดนี้ยิงไป3ประตูนะครับที่ไปถล่มเชฟยูไนเต็ดนะครับผม 4-0 นะครับ ตัวผู้เล่นทั้งหมดก็พร้อมเลยนะครับตอนนี้ทีมอยู่อันดับที่ 6 นะครับมี 56 คะแนนก็ต้องการลุ้นพื้นที่ top 4 อยู่เหมือนกันนะครับ นัดนี้ต้องชนะให้ได้นะครับเพื่อที่จะไล่กดดันในพื้นที่ top 4 กันต่อไปนะครับถ้าหวังที่จะขึ้นไปติด top 4 ให้ได้นะครับนัดนี้ต้องเต็มที่แล้วกันนะครับสำหรับตัวผู้เล่นของสเปอร์นั้นนะครับก็มีผู้รักษาประตูยูโก้ ยอริสนะครับ ยอเรนเต้ อันเดไวเลลนะครับ ไดเออร์ เซกิโอ เรกิลอนนะครับ โลเซโซ ปิแอร์ เอลมิลฮอยแบกนะครับ กาเลตเบล เดเลอลี่ ซอนฮึงมิน แล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับก็ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็ค่อนข้างจะครบนะครับ เป็นตัวหลักตัวจริงที่ลงกันมาตลอดนั่นเองนะครับ สเปอร์ก็จะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผม ก็น่าจะทำเกมบุกเต็มที่นะครับ หวังเก็บ 3 แต้มจากลีดไปให้ได้นะครับ เพื่อที่จะไปลุ้นพื้นที่ยุโรปต่อไปนะครับผม 5 นัดหลังสุดของสเปอร์ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับ ก็มีล่าสุดเนี่ยแหละครับที่ชนะมา แล้วก็ก่อนหน้านั้นเป็นฟุตบอลถ้วยนะครับ แพ้กับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมนอกนั้นก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าไม่นับรวมนัดที่ไปแพ้ แมนยูมานะครับ สถิติการพบกัน 4 นัดหลังสุดสเปอร์ชนะ 2 นะครับลีดชนะ 1 แล้วก็เสมอ 1 นะครับ ล่าสุดสเปอร์ก็ชนะลีดมาได้เมื่อต้นฤดูกาลนะครับ 3-0 สำหรับนัดนี้นะครับผมมองว่าสเปอร์น่าจะเปิดเกมลุกเต็มที่นะครับ แล้วก็มีความกระหายที่จะอยากทำประตูได้มากกว่านะครับ เพราะว่าสเปอร์ต้องการแต้มมากๆเลยนะครับผมไม่เชียร์ไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ ชนะแน่นอนครับ มาคู่ที่ 2 กันนะครับ เตะในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านพบกับคริสตัลพาเลซนะครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ อยู่อันดับ 20 นะครับ ถือว่าตกชั้นไปแล้วนะครับ ก็เป็นการเตรียมตัวที่จะไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้าละกันนะครับสำหรับนัดที่เหลือก็เป็นการฟอร์มทีมนะครับ ที่จะไปเล่นในฤดูกาลต่อไปนะครับผม 5 นัดหลังสุดนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะ 1 นัดเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็แพ้ไปถึง 4 นะครับผม ล่าสุดก็บุกไปให้สเปอร์ยำเลยนะฮะ 4-0 นะครับ ส่วนตัวผู้เล่นนั้นค่อนข้างจะครบเลยนะครับ ก็ ตัวหลักๆที่ลงมาจากนัดก่อนๆก็พร้อมหมดนะครับ ผู้รักษาประตูก็แรมสเดลนะครับ พวกกองหลังตัวหลักๆก็อีแกนบาลด็อกบาแชมนะครับ ตัวกลางก็สตีเวนเฟล็กนอร์วูโบเกิลนะครับ ออสบอร์นแมกโกดริกบูสเตอร์นะครับผมก็อยู่กันครบหมดนะครับ ไปดูทางฝั่งของพาเลซนะครับ ทีมอันดับ 13 มี 38 คะแนนนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะ 100% แล้วนะครับ ที่จะอยู่รอดปลอดภัยในฤดูกาลนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าว่ากันตามทฤษฎีแล้วนะครับ พาเลซถ้าชนะนั้นนี้ได้ก็เป็นการการันตีเลยนะครับ ว่าจะไม่ตกชั้นอย่างแน่นอนนะครับ เพราะขาดอีกแค่ 3 แต้มก็คือว่าทีมตกชั้นก็จะไล่ไม่ทันแล้วนะครับ 5 นัดหลังสุดของพาเลซนะครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 เลยนะครับ นัดล่าสุดก็ไปแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ไม่น่าแปลกอะไรนะครับเพราะซิตี้นี่ฟอร์มโหดมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นของพาเลซนะครับก็มีทาวเซนนะครับเบนเตเก้ซาฮาก็ยังอยู่นะครับผม เฮลเซ่อะไรพวกนี้นะครับกองหลังก็คูยาเต้นะครับผู้รักษาประตูก็กุยต้านะครับก็ค่อนข้าง full team เลยนะครับ สถิติการพบกันมา4นัดหลังสุดนะครับก็สลับกันแพ้ชนะไปอย่างละ2นะครับพาเลซชนะ2เชฟยู ชนะ2นะครับผมก็ค่อนข้างจะ สูสีนะครับคู่นี้แล้วก็เกมนี้ราคาเปิดมาพาเลซเป็นต่ออยู่นิดนึงนะครับแต่ก็อยากให้เชียร์ไปที่พาเลซนะครับดูจากตัวผู้เล่นแล้วแล้วก็ยังไว้วางใจได้นะครับสำหรับซาฮาแล้วก็เบนเตเก้นะครับผมคิดว่าน่าจะ จบสกอร์ได้นะครับผมคริสตัลพาเลซชนะแน่นอนครับ คู่ที่3เวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับเป็นบิ๊กแมตช์ของวันนี้เลยนะครับ แมนซิตี้เปิดบ้านพบกับเชลซีนะครับซึ่งคู่นี้ก็จะเจอกันอีกทีในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนกันนะครับ ทางฝั่งของแมนซิตี้นะครับความพร้อมของตัวผู้เล่นก็ ค่อนข้างจะครบเลยนะครับทั้งมานั่งสำรองเองแล้วก็ตัวจริงเองนะครับก็อยู่ที่ว่าจะมีการ rotation นักเตะหรือเปล่านะครับแต่ถ้าอยากจะได้แชมป์แล้วก็นั้นนี้ก็ต้องชนะแล้วครับต้องเน้นหน่อยนะครับเพราะว่าใกล้คำว่าแชมป์เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกเองนะครับ5นัดหลังสุดของแมนซิตี้นะครับชนะรวดเลยนะครับรวมทุกรายการนะครับล่าสุดก็ชนะปารีสมาได้ 2-0 เข้ารอบชิงชปลนั่นเองนะครับก็ ไปดูทางฝั่งของเชลซีนะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างครบเหมือนกันนะครับผมตัวผู้เล่นเอง ทั้งตัวที่จะรอเปลี่ยนตัวสำรองเองก็ครบหมดนะครับ5นัดหลังสุดก็ชนะ3เสมอ2นะครับก็ล่าสุดไปชนะเรอัลมาดริด 2-0 นะครับ เข้ารอบชิงไปเจอกันอีกทีนะครับสำหรับแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผม สถิติ4นัดหลังสุดที่เจอกันมานะครับก็สลับกันแพ้ชนะไปคนละ2นะครับเชลซีชนะ2แมนซิตี้ชนะ2นะครับ แต่สถิติในการเล่นในบ้านของแมนซิตี้ที่เจอกับเชลซีนะครับ 3-4 นัดหลังสุดเนี่ย แมนซิตี้ทำได้ดีกว่านะครับก็คือ พูดง่ายๆว่าเชลซีไม่มีแต้มกลับบ้านไปเลยนะครับแมนซิตี้ชนะรวดเลยนะครับผม ก็ช่วงนี้ถึงแม้ฟอร์มจะดีมากๆนะครับทั้งคู่แต่ผมมองว่าแมนซิตี้น่าจะมีความกระหายมากกว่านะ การเล่นในบ้านนี่ค่อนข้างจะได้เปรียบเพราะเชลซีไม่ค่อยจะถูกโฉลกในการที่จะมาเยือน แมนซิตี้เท่าไหร่นะครับ แมนซิตี้ก็ดูเป็นต่อกว่านิดนึงนะครับผมก็เลยคิดว่าให้เชียร์ไปที่แมนซิตี้ชนะและกันครับเดี๋ยวมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้3ทีมนะครับคู่แรกผมให้สเปอร์นะครับ คู่2ผมให้คริสตัลพาเลซนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายผมให้ไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่พูดดูเนิบๆนิดนึงนะครับพอดีผมเจ็บคอนะครับไม่สบายนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแก้ตัวให้ละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับค่ำคืนนี้ขอบคุณครับ